กลาง FC
เราแบบเติมอ้าง
โชว์ไปหนึ่งกลุ่ม โชว์ FC หน่อยเร็ว
เราจะกินให้ดูนะคะ การกินที่อร่อย
ขายขำ
ฝัน
ค่ะ อันนี้คือนักเก็ตที่กูไก่เอามาประมาณ100 อัน
ก็คือหมดถาดเขาแล้วนะคะ
ใช่ เนื้อ อันนี้เนื้อเนื้อ
เนี่ย อันนี้คือเนื้อค่ะแบบ
เนื้อ ราคา149อ่ะเนาะมึงมีเนื้อด้วย
ใช่คุ้มมาก
สรุปว่าอันนี้หมูไข่
หมูของมึง
ไม่
อัน
กูกินของกูหมดแหละ
นี้ของกูแต่ชิ้นเดียว
ไม่ใช่ อันนี้ของมึง
ของไข่มีสองสิ่งนะ
เอียบอกว่ากูมีสองชิ้นเท่านั้น อันนี้นะของอีไก่ อันนี้ก็ของอีไก่
ของโก้ซุกแล้วฝากย่างหรือเปล่า เราซื้อแล้วฝากย่าง พวกของอาร์ต
อ๋อ ของอาร์ต
เราฝากย่างใช่ไหม
อาร์ตว่าฝากย่างทำไมเนี่ย
เราจะเอาให้ สุกแล้วใกล้สุกแล้วรอแป๊บนึงนะเพื่อน
อันนี้คือบ้านโนนม่วงที่อยู่หลังมขนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ไงโรงเรียนบ้านโนนม่วง จะเลยเหรอคะเนี่ยคนเยอะแล้วอ่ะ ไปหากินหมูกระทะกันค่ะ FC ทุกคนมุมนี้ บาสขนาดมาเร็วแล้ว
ไปเราต้องใส่ถุงมือด้วยเวลาไปตัดนู่นนั่นนี่ในโควิด
ไก่มึงจะเดินอีกไหม ฝากเอาตะเกียบหน่อยได้ไหม
โอ้โห จิ้มซุปไก่ เกี่ยวเผ็ด
จะเดินอีกวะ
แก้วน้ำอยู่
ฝากเอาตะเกียบหน่อยนึง
ทางอิดเจ็บ
อร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ
ไหนอัชชาอร่อยไหมคะ ร้านประจำ ร้านนะคะกุ๊กไก่อะไรเนี่ย
ปานบา
ดูนี่ดูนี่ของมันด้วย
ปานบา
กุ๊กไก่
ปานบา
ไก่มึงเอามากี่อัน
นักเก็ต เหมือนกลัวว่าแบบว่า
ไม่ใช่หมดแล้วนั่นหรอ
ไม่หมด
กลัวคนอื่นเอาอีกอะ
ขี้เกียจเดินหลายรอบไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวแบบกูว่าได้เดินอีก
เอาไว้เรื่อย
ร้านประจำของเรา
เราก็ทานไปเรื่อย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel
เอาไม่เห็นเป็นเสียงใน channel อ่ะ
เอา ก็สบายดี FC พี่น้องทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ เราซึ่งอยู่ร้านหมูกระทะเนาะอยู่เดอะนัวหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ครึ่งทางแล้วอีไก่ยังไม่ครึ่งทางเลยเนี่ย
ยังค่ะเพิ่งเริ่มต้น
นี่เพิ่งเริ่มใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้ว
น้ำซุปเบอร์อีกเหรอ กูเติมแต่น้ำซุปเบอร์
แผนกเติมน้ำซุป
ไฟเรามันแรงมันก็เลยแบบ ระเหยทั่วไปเลย
เก็บไปน้ำซุปแบบ
ต้องเก็บงานรีวิว
เออก็ ค่ะอันนี้คือนักเก็ตที่กุ๊กไก่เอามาประมาณ100 อัน
ก็คือหมดถาดเขาแล้วนะคะ
ใช่ เนื้ออันนี้เนื้อ
เนี่ย
เนื้อ
อันนี้คือเนื้อค่ะแบบ
เนื้อ ราคา149อ่ะเนาะมึงมีเนื้อด้วย
ใช่คุ้มมาก เราแบบเติมง่าย
โชว์ไปหนึ่งกลุ่ม โชว์ FC หน่อยเร็ว
เราจะกินให้ดูนะคะ การกินที่อร่อย
ขายของ แล้วมึงจะจุ่มตรงนี้ทำไมก่อน กินแบบ
เอาให้มันร้อนเลยให้มันร้อนให้มันร้อนให้มันร้อน
ถือว่าลวกปากไม่ได้รสชาติ
ใช้ได้ค่ะ
อร่อยอร่อยนะคะทุกคน ตรงร้านที่เราอยู่ก็คือร้านเดอะนัวหมูกระทะอยู่ตรงบ้านโนนม่วงเนาะหลังมอขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เปิดแมปมากันได้นะคะ FC ทุกคน
ต้องกินเรียบร้อยไงถ้าถ่ายคลิปอะมึงก็คือกินแค่นี้แค่ข้าวโพดเวลาเคี้ยวจะได้ดูน่ารักไง
ขายขำนะคะเพื่อนคือชื่อกุ๊กไก่นะคะคนนี้ FC โดโดไม่มานะคะคลิปนี้ไม่ต้องคิดถึงเนาะเดี๋ยวจะมีในคลิปต่อไปก็คือเจอโดโด
ถ้าอีโดมาอีส
โดโดก็จะด่า
พูดแล้วทั้งคลิปนะคะโดโด
โอเคขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ อะไรเนี่ย ไก่เมื่อกี้ยังกินเรียบร้อยอยู่
ไม่มีคนอยากกินกับกูแน่เลย
กินเรียบร้อย เมื่อกี้ไม่กินเรียบร้อยอยู่เลย ห้องแล้วหนึ่ง
มีคนอยากกินด้วย
โอ้
ไฮเด้ออยากมากินกันมากินน้ำเด้อ ผู้ใดอยากมากินกันมากินน้ำเด้อ
ปี
หลบไม่ทันนะ
รุนตลอดเวลามึงดู
โมเพื่อน เดิงมันเดิงนะ เหมือนเพลงเดิงเดิงเด้งดัง
เดิ
ใช่ไหม อะไรคือการชุดมากินหมูกระทะของเพื่อนๆนะคะ สวยมากอ่ะ
ก็ต้องแซ่บอยู่แล้ว
กินหมูกระทะแบบแซ่บๆตัวแทนโดโด้นะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอละ
ใกล้จะมาถึงครึ่งท้องอย่างอีไก่ครึ่งท้องอย่างคะกุ๊กไก่
ไม่พูดละ
ใกล้ถึงครึ่งท้องแล้วค่ะ
สรุปว่าอันนี้หมูไข่
หมูของมึง
ไม่
อั
กูกินของกูหมดแล้ว
นนี้ของกูแต่ชิ้นเดียว
ไม่ใช่อันนี้ของมึง
ของข่อยมีสองสิ่ง
อีเอียบอกว่ากู มีสองชิ้นเท่านั้น อันนี้นะของอีไก่อันนี้ก็ของอีไก่
ของพวกนู้นมาฝากย่างหรือเปล่า เออไม่ใช่มาฝากย่าง พวกของอาร์ตหมูของอาร์ต
อ๋อของอาร์ต
มาฝากย่างใช่ไหม
อาร์ตว่าผักย่างทำไมเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาให้ สุกแล้วใกล้สุกแล้วรอแป๊บนึงนะเพื่อน
หมู ทาง เขาดูกระทะทางนั้นดิ
เต็มอยู่
กระทะแบบดึงดังดึงดังดึงดังอ่ะ
มึงเชื่อกูไหมมาใส่ขนมปังเลยดีกว่า
เออ รอคิว กินของหวาน อยากกินอันนั้นอ่ะขนมปัง สู้ๆนะคะแยม สู้ๆนะ
มึงว่าอยากกินเถอะ
มึ งเห็นไหมอาร์ตน่ะรีบไปอ่ะ ยากมากอีไก่มึงตักใจ แซ่บวะ
ไปกินฟรีหันกินให้เบิร์ด
เป็นไงเปรี้ยวไหมมะนาว
เปรี้ยวมากแต่เปรี้ยวสู้กินตัวเพื่อนเราไม่ได้หรอก
ค่ะทุกคนคลิปนี้เนาะเราก็พาแบบ FC เนาะมาแบบกินหมูกระทะใช่ไหมกุ๊กไก่
ใช่แล้วค่ะอร่อยมาก
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อิ่มมาก
สร้างวีรกรรมอะไรไหม
ไม่มีโอ้ยอย่าหาว่า ว่าสั้น
มีวีรกรรมนะคะ FC ต้องย้อนดูเนาะว่าอะไรเนาะก็149 บาทต่อคนเนาะบุฟเฟ่
ถูกมากมีคนละครึ่งด้วย
ใช่ไหมแล้วคือแบบวัยรุ่นคนละครึ่ง นะคะเผื่อเขาน่ามี FC เราเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนาะแบบว่า
ใช่ไหมผู้ใหญ่ใจดี
เลี้ยงหมูทะเราอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยเนาะรอติดตามคลิปหน้าด้วยเนาะว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรที่มอหรือเปล่า
ถูกต้องแล้ว
หรือว่าที่โคกหนองนาจะมีอะไรเราติดตามด้วยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอยากกินหมูกระทะเหมือนเราก็ขอให้ได้กินเนาะกุ๊กไก่เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ต้องค่ะ
คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะ